ก็สวัสดี ผู้ชมทุกท่านนะครับที่ กำลังรับชมอยู่นะครับผมก็ วันนี้ผมก็ มี จะอะไรมามีอะไรจะมาอธิบายนิดนึงนะครับผมเกี่ยวกับน้ำผึ้งของผมนะครับน้ำผึ้งเดือนห้า เอ่อ ที่เห็นอยู่นี่คือน้ำผึ้งจะ เป็นคนละรังกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกรังหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกรังหนึ่งนี่ก็เป็นอีกรังหนึ่งแต่ว่า สองขวดเนี้ยจะเป็นรังเดียวกันนะครับผม จะเป็นชุดเดียวกันแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งเก่าเมื่ออันนี้ ได้สามปีนะครับผมอันนี้ได้สี่ปี สมัยก่อนที่ผมยัง ตีผึ้งใหม่ๆนะครับผมก็ เก็บผมจะเก็บไว้ดูว่ามันจะเก็บไว้ได้นานแค่ไหนนะครับจะได้ตอบลูกค้าถูกแล้วก็ วันนี้ผมจะมา อธิบายและให้ความรู้เกี่ยวกับ น้ำผึ้ง ตกผลึกนะครับผมก็เมื่อก่อน เมื่อก่อนผมไม่มีความรู้ผมก็เข้าใจว่า น้ำผึ้งที่ ตกผลึกอ่ะจะเป็นน้ำผึ้งปลอมไม่ใช่นะผมอันนี้คือ ผึ้งที่ผมจับจับเองตีเองกับมือนะผมโต๊ะ ชุดนี้ก็ผมตีมาจากอำเภอเวียงแหงนะผมก็สองขวดนี้จะสังเกตได้ว่า สีมันจะแตกต่างกัน นิดนึงนะครับผมไม่ไม่นิดนึงก็ถือว่าค่อนข้างแตกต่างกันมากพอสมควร คือเหตุผลที่แตกต่างกันคือไอ้ขวดเนี้ยคือผมทดลองวาง วางไว้ในอุณหภูมิที่ ต่ำนะครับผมมีความ มีความเย็นประมาณ สิบห้าถึงสิบแปดองศานะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมเอาวางไว้ในอุณหภูมิปกตินะครับผม ก็ เอ่อ จะสังเกตได้ว่า น้ำผึ้งที่เราไว้ในอุณหภูมิต่ำนะครับจะเกิดการตกผลึกไวกว่านะครับผม ก็ ลูกค้าที่สั่งจองของผมไปไม่ต้องตกใจนะครับผมผม มั่นใจได้เลยว่าเป็นน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแต่ว่ามันเป็นการปรากฏการณ์ตกผลึกซึ่งมันเกิด จากหลายสาเหตุนะครับผมสาเหตุหลักๆคือ ในน้ำผึ้งป่าเนี่ยมันจะมีน้ำตาลฟรุกโตสนะครับแล้วก็น้ำตาลกลูโคส มัน ในน้ำผึ้งอ่ะถ้าถ้าให้มัน balance นะครับน้ำผึ้ง มันจะมีส่วนผสมของน้ำตาลฟรุกโตสมากกว่าน้ำตาลกลูโคสนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าค่าเท่ากันหรือว่าน้ำตาลกลูโคสมากกว่ามันก็จะเกิดการแยกตัวนะครับผม ก็อันนี้ก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมถ้าซื้อไปจากผมขอให้มั่นใจได้เลยหรือว่าไม่สบายใจก็ส่งมาเคลมได้ครับผมผมก็มีน้ำผึ้งสำรองไว้เยอะแยะอยู่พอสมควรแต่ว่าให้ลูกค้าสบายใจนะตรงนี้ว่าเป็นน้ำผึ้งแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ สำหรับลูกค้าที่ ซื้อน้ำผึ้งไปนะครับผมก็ผมก็พยายามจะบอก แนะนำวิธีการเก็บรักษาว่าให้ไว้อุณหภูมิห้องปกตินะครับผมก็ถ้าถ้าทำตามที่ผมบอกก็จะ เจอปรากฏการณ์นี้น้อยมากนะครับผมแต่ว่าถ้าเรา ถ้าเรา เอาไว้ในอุณหภูมิที่ต่ำหรือว่าในอุณหภูมิที่เย็นๆนะครับมันมันก็จะเกิด ปรากฏการณ์ ตกผลึกนะครับผม ในเบอร์ในเปอร์เซ็นต์ที่มากพอสมควรนะครับแล้วอีกสาเหตุหลัก อีกอีกสาเหตุหนึ่งก็คือ อที่มันอาจเกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะทำให้น้ำผึ้งตกผลึกได้ก็คือ น้ำผึ้งป่านะครับน้ำผึ้งป่าที่ว่าอยู่ในป่าลึกบางที แหล่งน้ำมันน้อยนะครับผมแหล่งน้ำมันน้อยมันก็จะ หาน้ำหวานหา อาศัยน้ำจากน้ำหวานนะครับผมไปทำน้ำผึ้ง แล้วก็ไอ้ไม่ความชื้นความชื้นของ ในความชื้นในน้ำผึ้งอ่ะมันจะความชื้นต่ำนะครับผมมันก็มันก็อาจจะทำให้เกิดการ ตกผลึกได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ ข้อมูลนี้ก็ จากการที่ผมไปศึกษาถามผู้รู้มาแล้วก็อ้างอิงจาก การเข้าไปดูใน หาข้อมูลใน กรมส่งเสริมและจัดการ สินค้าเกษตรกรนะครับเขาก็ อธิบายมาอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าเป็นแต่บ้านเรานะครับก็ต่างประเทศก็ที่ผมเพื่อนๆผมที่เขา อยู่ต่างประเทศเขาก็บอกว่าผึ้งบ้านเขาก็เป็นนะไม่ต้องแปลกใจนะครับผมก็ จะสังเกตได้อีกลักษณะหนึ่งครับว่าถ้าเป็นน้ำผึ้งแท้แล้วมันตกผลึกเนี่ย มันจะผลึกของน้ำผึ้งแท้มันจะละเอียดละเอียดนิ่มมากนะผมมันมันไม่ถึงกับว่าแข็งเหมือนน้ำตาลนะผมพอเราเทใส่ภาชนะเรามา เรามาถูถูบน นิ้วมือของเรามันก็จะ ละลายไปนะผมอันนี้ก็สังเกตได้ ได้อีกลักษณะหนึ่งว่าเป็นน้ำผึ้งแท้หรือเปล่านะผมยังไงก็ ลูกค้าหรือว่าผู้ที่สนใจน้ำผึ้งที่ชมอยู่นะครับก็ ให้มั่นใจได้เลยว่า น้ำผึ้ง ของผมแท้แน่นอนแล้วก็อาจจะน้ำผึ้งของพรานท่านอื่นก็อาจจะแท้แน่นอนเหมือนกันแต่ว่า เอ่อเรา รู้ที่มาที่ไปของพรานท่านนั้นแล้วเราซื้อเราจะสบายใจกว่านะครับผม หมดจะได้หมดข้อสงสัยว่าน้ำผึ้งจะโดนหลอกไหมเพราะสมัยนี้นี่ คือ มีเยอะครับผมมีเยอะมิจฉาชีพก็มีเยอะอาจจะเอาโปรไฟล์หรือว่าเอาโปรไฟล์เอาน้ำผึ้งของท่านอื่นไปลงขายแล้วก็น้ำผึ้งปลอมไปขายนะผม น้ำผึ้ง อีกลักษณะหนึ่งที่ผมจะอธิบายให้เข้าใจนะครับ เพราะว่าบางทีผมส่งน้ำผึ้งไปแล้วลูกค้าถามว่า ลูกค้าก็สั่งซ้ำครับเนาะแล้วก็เขาถามว่าเอ๊ะทำไม ทำไมน้ำผึ้ง เฉดสีมันไม่เหมือนเดิมกลิ่นมันไม่เหมือนเดิม เอ่อผมจะบอก ไว้ตรงนี้นะอธิบายไว้ตรงนี้คือน้ำผึ้ง แต่ละรังน้ำผึ้งแต่ละถิ่นแต่ละพื้นที่ รสชาติ ความหอม และเฉดสีจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงอย่างที่ผมตั้งไว้ให้ชมนะครับคือ คนละสีเลยนะครับ คนละเฉดสีเลย นี่ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ถ้า เป็นประโยชน์และความรู้ก็ขอรบกวน ทุกท่านที่เข้ามาแวะชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ